คลิปนี้เป็นเกี่ยวกับเบดร่างแต่ร่างของเขาเนี่ยหูได้มาอย่างง่ายดายร่างแจ็คฟอร์มร่างสีทองเห็นนะแล้วก็ร่างคิงฟอร์มหุ่นยนต์นี่สู้ไม่ได้เลยนะ
โอ้โห ครับผม ครับผม อ่าครับผม
พระเอกน่ะดีเกินไป
อ๋อครับผม
ดีจนแบบว่ามึงไม่มีบุคลิกอื่นเลย สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
พวกเรานะครับผม 4 of Fun
โมไป
ไป เรื่อย
เย่ เย่
เฮ้ยดูนี่
เฮ้ย อะไรอะ
เฮ้ย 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 แปลงร่าง เอ้ยเย้
มึงเป็นตัวอะไรเนี่ยฮะ มือมั่วหมด
ผมเซลด้า
โอ้โหไม่เกี่ยวพี่อะไรกับเบรดฮะนี่มันเบรดแล้ว
แน่นอนว่าคลิปนี้เป็นเกี่ยวกับเบสเพราะรอบที่แล้วเนี่ยเราพูดถึงไฟมาเยอะมากเลยรอบนี้ก็เลยเกี่ยวกับเรื่องเบสเลยเรื่องราวเกี่ยวกับไพ่
ครับผม โอ้ใช่ฮะ อ่าครับผม
แล้วก็เกี่ยวกับสัตว์ประหลาดทำร้ายคนอะไรแบบนี้นะครับเรื่องราวเนี่ยจะเกิดขึ้นเพราะว่าเผ่าพันธุ์
ครับผม
undead ที่ถูกผนึกไว้เมื่อหลายอดีตชาติก่อนซึ่งถูกผนึกเอาไว้ในถ้ำ
ครับผม ครับผม แต่ถ้ำอะไรเขามีองค์กรที่ดูแลอยู่เออและ
แล้วเก็บไว้อยู่ในการ์ดอย่าเรียกว่าการ์ดเลยเรียกว่าไพ่ดีกว่าไพ่นี้จะมีพวกแจ็คแหม่มคิงอะไรแบบนี้
อ่าครับผม อ่าใช่
คือการ์ดได้สวยงามมาก
เออ
และแน่นอนคนที่ผนึกก็คือพวกไรเดอร์นี้จะมีหน้าที่ในการผนึก
ครับผม
undead ไว้ในการ์ดและก็ส่งให้กับองค์กรบอทเป็นองค์กรของตัวเอง
ใช่ ใช่ครับ
แต่ว่ามันเกิดเหตุการณ์ปริศนาไง
ยังไงคุณมอส
อยู่ดีใครก็ไม่รู้ปลดผนึก undead ขึ้นมา
อ่าครับผม
undead เลยกระจายทั่วประเทศเลย
โอ้โห
แล้วคราวนี้ไรเดอร์ก็คือต้องตามผนึก undead แต่ละที่อันนี้คือเรื่องราวคร่าวๆนะครับ
อ่าครับ ครับผม ครับ
เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นจากตัวละครดีกว่า
ยังไงคุณมอส
นะครับก็คือตัวละครอย่างเคนสกิคาซึมะ
โอ้โห
ตัวละครคาเมนไรเดอร์เบด
อ่า
ซึ่งคนคนนี้โอ้โหนิสัยดีมากคือแม่งดีตลอดทั้งเรื่อง
เออใช่
ขนาดโดนหักหลังโดนลอบทำร้ายเขาก็ไม่โกรธ
ใช่ครับจริงๆมันเป็นคนดีจริงๆนะ มันดีเกินอ่ะ
คือดีจนขนาดที่ว่าองค์กรบอร์ดให้น้ำมันมานะแต่ว่าเขาไม่ใช้น้ำมันไงเขาเข็นรถกลับบ้าน
โอ้โห โอ้โห แล้วตัวเองเนี่ยไม่ค่อยมีตังค์ด้วย
ขนาดคุณทาจิบาน่าหักหลังนะเขายังไม่โกรธเลยแล้วเขาเนี่ยเป็นคนที่มีความสามารถมากเห็นไหมร่างแต่ร่างของเขาเนี่ยหูได้มาอย่างง่ายดาย
อ่า ใช่ ครับผม มีร่างอะไรบ้าง
ไม่ว่าจะเป็นร่างแจ็คฟอร์มร่างสีทองเห็นนะ
โอ้โห ครับผม
กระทืบไอตัวช้างนี่กระจายเลยแล้วก็ร่างคิงฟอร์มหุ่นยนต์นี่สู้ไม่ได้เลยนะ
โอ้โห ครับผม อ่าครับผม
พังกระจายเลยแล้วเขานี่เก่งตั้งแต่ต้นเรื่องยันท้ายเรื่อง
โอ้โห
ไม่มี drop เลย
ไม่มีดอกอะไร
เขาอ่อนให้
อ๋อครับผม
ฮาจิเมะเงี้ยเขาไม่อยากจะสู้
เออ อ่าครับผม
พอได้ร่างคิงฟอร์มเนี่ยนะมึงแพ้กี่รอบที่ไม่แพ้ด้วย
อ่าครับผม
มันแกล้งแพ้
อ๋อครับผม
ตัวละครต่อมาคือตัวของฮาจิเมะ
อ่า
ซึ่งตัวนี้เนี่ยมีปริศนาเยอะมากเพราะเขาเนี่ยอยู่ดีก็โผล่มาเลี้ยงเด็กไม่รักเด็กนะแต่ว่าเขาถูกฝากฝังจากพ่อของเด็ก
ใช่ครับ ใช่ครับ
เพราะพ่อของเด็กเนี่ยไปปลดผนึก undead
อ่าครับผม
ขึ้นมาทำให้ฮาจิเมะเนี่ยก็คือ undead เนี่ยโผล่ขึ้นมาด้วยเป็นโจ๊กเกอร์
ครับ ครับผม เออ
ซึ่งพ่อเด็กเนี่ยสัญญากับเขาไว้ว่าให้ดูแลลูกเมียเขาด้วยเขาเลยตามไปเด็กเลย
โอ้โห เด็กตัวเล็กเนี่ย เขาต้องทำตามดูแล
เขาเป็นคนที่ซื่อมากเลยนะเขาไม่ทำร้ายคนนะเขาตามไปดูแลคนแล้วเขามีการ์ดที่สามารถแปลงร่างเป็นคนได้ถ้าเกิดไม่มีการ์ดใบนี้เนี่ยเขาจะกลายเป็นโจ๊กเกอร์
ใช่ฮะ ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับ
แล้วฮาจิเมะเนี่ยได้ข่าวว่าเขาก็มีแปลงร่างเป็นไรเดอร์ด้วยก็
เป็นไรเดอร์เคนซัน
คาริสเออ
นั่นแหละเหมือนกัน
โอ้โหไม่เหมือนคนละโยชน์เลย
เป็นคอควายเหมือนกัน
โอ้โห ซึ่งคนที่ชอบมากเลยอันนี้เป็นรูปแบบหัวใจโพแดง
ใช่ สีดำด้วยแล้วเขาเนี่ยมีร่างอีกร่างด้วยร่างนี้เก่งมากเลยก็คือคล้ายๆกับร่างคิงฟอร์มของเบสเลยนะ
ครับผม ครับผม ใช่ฮะไม่ ใช่เป็นเปรียบเป็นอย่างนั้นเลย
ต่อมาคือตัวละครที่คนเนี่ยชื่นชอบมากอย่างคุณทาจิบาน่า
ใช่ ใช่ครับ
เป็นตัวละครที่มีมิติมากน่าจะสานต่อจากคุสกะเลยแต่ว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่เพี้ยนๆนะบางทีก็อิจฉาบ้างบางทีก็ดีบ้าง
จริง ใช่ใช่ เออ ใช่ครับผม
ตอนแรกเนี่ยเขาล้างแค้นให้กับเมียเขาวุ่นวายอยู่กับเมียเขา
อ่า อ่าครับผม
แล้วหลังๆเนี่ยแกอิจฉาซะงั้น
อ่าครับผม
พี่แกก็ได้ร่างแจ็คฟอร์มเนี่ย
อ่าใช่
เพราะแจ็คฟอร์มพี่แกเนี่ยฝีมือพอๆกับเคนสกิเลยนะเคยต่อสู้เคนสกิด้วยเนี่ย
โอ้ครับ ใช่ฮะ
แต่ว่าก็สู้ไม่ได้
อ่าฮะ
เขาเนี่ยเป็นรุ่นพี่เคนสกิไง
ใช่
เหมือนกับเป็นรุ่นทดลองรุ่นแรก
อ๋อครับ
นะครับเขาก็เลยไม่ค่อยเก่งสักเท่าไหร่
อ่าครับผมแต่อย่างน้อยเนี่ยเขาก็มีความพยายามนะในตอนสุดท้ายเนี่ยเขาก็พยายามผนึกรูปแบบชิงจนได้
นะครับ โอ้โหแน่นอน
เออ
ตอนจบเนี่ยเขาเนี่ยร้องยากเลยเพราะว่าหน้ากากแตกไอสัตว์ตำตายเหี้ยเขาก็เลยวิ่งไปสวมกอดคิงแล้วก็ตกไปพร้อมกันตอนแรกนึกว่าตายแล้วแต่ว่าตอนหลังเสือกโผล่มา
เออ ใช่ อ่าครับ ครับ เขาบอกว่าหัวหน้าคาราซึมะช่วยเขาไว้ ไม่รู้ว่าไอสัตว์หัวหน้ามึงไปอยู่ตรงทะเลหรือยังไงฮะมึงเป็นชาวประมงเลย
ไปดักรอไว้
เออ
เฮ้ยมึงต้องลงมาแน่เฮ้ยเฮ้ยเอาไม้มาจับไม้ไว้
เออ ขนาดเคนสกิเนี่ยตามมาติดเอ้าไม่เห็น
เหมือนเวอร์แต่ตอนจบแล้วไอสัตว์เคนสกิเนี่ยหนีฮาจิเมะเนี่ยไปไวมาก
เออครับ
ฮาจิเมะเนี่ยหาไม่เจอนะควานกันหาทั้ง4คนหาไม่เจอ
ครับผม เออครับผม
ไอ้เหี้ยตกใจเหลือเกิน
โอ้โห
ตัวละครสุดท้ายที่เป็นไรเดอร์นะก็คือตัวของมุซากิซึ่งตัวนี้คือคาเมนไรเดอร์เรนเกลที่ตอนแรกโดนรูปแบบแมงมุมไหมโดนสิงร่างไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งเก่งมากตอนแรก
ใช่ เออ ครับผม
ที่แบบบ้าคลั่งมากแล้วแกแบบทำร้ายทุกคนเลยไม่ว่าจะเป็น
ครับ เออ
undead เป็นไรเดอร์
อืม ครับผม
หลังจากปลดผนึกไอ้แมงมุมได้
ใช่ฮะ
โอ้โหพี่แกเนี่ยกากมันไล
ตอนมันฝีมือตัวเองแล้วไง
เป็นลูกแง่เลยนะ
เออ
พี่แกมีแฟนด้วยนะ
ใช่ฮะ
แกนี่ติดแฟนมาก
ติดอะไร มันอยากที่จะต่อสู้ มันบอกว่าแฟนโอ้โหไม่สนใจเขาเลย
โอเคมันบ้า
มันบ้าเกิน
ถึงจะบ้าขนาดไหนแต่ว่าก็ไม่เก่งขึ้นเลย
ใช่ครับผมปัญญาอ่อน นะครับเหมือนเป็นเด็กเห่อหมอยที่ได้เป็นไรเดอร์ละ
อ๋อคืออยากสู้แต่ว่าสู้ไม่เป็น
ก็เลยอยากสู้ ใช่ครับประมาณนั้นไป
ซึ่งข้อดีกับข้อเสียเนี่ยเริ่มต้นจากข้อดีเลย
อ่าครับผมยังไงฮะ
การ์ดสวยแน่นอนว่าถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบกับริวคิเนี่ยการ์ดของเบสหรือไพ่ของเบสเนี่ยดูสวยกว่ามันเหมือนกับเป็นรอยอักขระรอยอักษรน่ะดีกว่าริวคินะครับแล้วก็เรื่องของการสแกน
เออครับผม อ่าครับผม ยังไงคุณมอส
แน่นอนว่ามีการใช้พลังของการ์ดได้โดยการลูด
อ๋อ โอ้โห
แล้วไม่รู้มันเอาไว้ไหนนะลูดเสร็จแล้วไอ้เหี้ยทิ้งเลยหรือเปล่าก็คือสามารถใช้พลังของ
อ่ะ <laughs>
undead ที่ผนึกมารถเนี่ย
เออยังไง
ผมชอบมากตอนรถของเบสที่ ขับอยู่นะใช้การลูดก็ใช้พลังให้มันไวขึ้นได้
อ่า โอ้โหเออว่ะ
อะไรแบบนี้ได้
มันมีความ create ในการใช้การ์ดดีแล้วเนื้อเรื่องคุณมอสไม่ให้คะแนนอะไรกับเขาบ้างเหรอฮะ
ใช่ครับ เนื้อเรื่องเนี่ยเอาจริงเดี๋ยวผมขอพูดข้อเสียแล้วกัน
อ่าใครยังไงฮะ
เนื้อเรื่องก็โอเคเหมือนกันนะครับในช่วงแรกๆผมชอบตอนที่มาสู้กับตัวช้างอ่ะ
อ่าครับผม อ๋อครับ
ที่ร่างแจ็คฟอร์มอ่ะ
อ่าครับ
มันดูอึดดีช้างแบบตอนแรกแม่งไม่อยากสู้นะ
เออเออ ใช่ใช่
หลังๆนี่แม่งมาต่อสู้เฮียพวกพระเอกนี่สู้ไม่ได้เลยแต่พอพระเอกได้ร่างแจ็คฟอร์มเนี่ยมันดูแบบ
ครับผม
peak อ่ะ
เพราะว่าช่วงนั้นเนี่ยมันเป็นช่วงที่พระเอกเนี่ยได้รู้แล้วว่าเฮ้ยเราเป็นไรเดอร์เพราะเพื่ออะไรเออนะฮะ
อะไรแบบนี้นะครับพูดถึงข้อเสียหน่อย
ครับผม อ่า
ข้อเสียเนี่ยก็คือพระเอกน่ะดีเกินไป
อ๋อครับผม
ดีจนแบบว่ามึงไม่มีบุคลิกอื่นเลยเพิ่งมาเห็นบุคลิกที่ชั่วร้ายในไรเดอร์ดีเคดนี่แหละ <laughs> กลับไปภาควิเศษที่พี่แกเป็นตัวโกงอ่ะ
อ๋อ ผมไม่รู้ว่ามันอยู่จักรวาลไหนคือเวอร์ชันนั้นนะแต่เวอร์ชันนี้คือเขาแบบยอมเพื่อผู้อื่นเกิน
ยอมเป็นโจ๊กเกอร์อ่ะ
ใช่
ถึงขั้นแบบว่าเฮ้ยไม่อยากเสียเพื่อนไปอยากให้เพื่อนมีความสุขต่อรักเพื่อนมากรักพวกพ้องมากขนาดนั้นเลยทุกคนแล้วก็เนื้อเรื่องเอาจริงนะดำเนินเรื่องเรื่อยๆนะ
ใช่ เออครับผม อ่าใช่ผม
มีจุดเฉลยไหมแต่ว่าก็ไม่ได้พีคอะไรมากมาย
อ่าครับผม
นะครับแต่ว่าตอนจบเนี่ยก็ทำเอาคนซึ้งหลายคน
อ่าครับผม
นะครับพระเอกดีเกิน <laughs> เอาไว้ไงถ้าเกิดว่าผมจะให้คะแนนเนี่ยเอาไปเลย6
อ่าครับครับ
เต็ม 10แค่นี้แหละคุณแจ๊ดบ้างข้อดีข้อเสีย
ข้อดีของคุณแจ๊ดอะผมชอบในการที่ว่าเรื่องราวมันมีการต่อสู้ที่หลากหลายดี
ครับ
ทั้งมีการต่อสู้กับ undead ปกติ แล้วก็มีการต่อสู้กับไรเดอร์เราช่วงเข้มข้นผนึกแจ็คผนึกคิงอย่างเงี้ยก็ทำได้ออกมาค่อนข้างที่จะสนุกดี
ครับ อืม
แถมยังมีพวก undead เทียมด้วยอันนี้พวกนี้ก็เก่งในอีกรูปแบบหนึ่ง
ครับ
มีความสนุกสนานนะ
อ่า
แล้วก็ข้อเสียกันบ้างดีกว่า
อ่า
ผมคิดว่ามันเนี่ยช่วงที่มันจะเน้นเนี่ยมันก็ค่อยค่อยเน้น
อ่า
แต่ว่าช่วงที่แบบว่าผ่านช่วงจุดที่มันเน้นเนื้อเรื่องไปเนี่ยบางทีก็จะมีตอนเปื่อยๆมีตอนแบบว่าฮาจิเมะอยู่ดีก็มาทำตัวปัญญาอ่อนก็มี
อ่า ครับ ก็บ้าคลั่งก็มีอยู่ดีกูก็อยากจะเป็นโจ๊กเกอร์ซะงั้น
ใช่ฮะ เออ
อะไรแบบนี้
ใช่ครับก็เลยแบบว่าเออหักคะแนนตรงนี้ไปหน่อยแต่ว่าโดยรวมแล้วถือว่าเออดูค่อนข้างที่จะสนุกดี
ครับ
ที่มีคุณจิบาน่าที่ยังเป็นข้อดีของผมก็คือเขาเนี่ยทำตัวที่น่าค้นหาดี
อ๋อใช่ แต่ว่าเขามีโมโรโมชิดันนะเขาเป็นหัวหน้าองค์กรบอท
เขามาทำควยนะ เขามาวางอำนาจหรืออะไร โดนรูปแบบคิงซะฟันกระบาล ถ้าสำหรับผมมาให้คะแนนนะผมเอาไปเลย7แล้วกันเต็ม
7 เต็ม 10นะครับก็คือมากกว่าคุณมอส1แต้มนะครับก็คือมโนเองว่าสนุก
อืมใช่ อ่าครับผม อมโนอะไรมันก็แล้วแต่คนไงเออเข้าใจป่ะ
แล้วแต่นะครับบางคนจะให้6จะให้7ก็แล้วแต่หรือว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยอยากจะให้คะแนนเท่าไหร่เนี่ยก็อย่าลืมเม้นมาใต้คลิปได้อีกเช่นเคย
อ่าครับผม ครับผม
นะครับแล้วนี่ก็คือเรื่องราวของเบสที่เรามาสรุปให้ฟังแล้วกัน
อ่าครับผม
หลายคนก็บอกว่าพี่เบสก็งั้นๆแหละไปดูฮิบิกิดีกว่า
อ่าอ่า ไอสัตว์ดูเบสดีกว่าถ้าเกิด นี่กี่คุณมึงกับมโนเอง เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวจัดหนักจัดเต็มกับฮิบิกิเลยนะ
อ่า
คุณมอสบอกว่าเดี๋ยวจะพูดให้ฟังแก่นแท้ของฮิบิกิคืออะไร รอ subscribe ติดตามชมให้ดีแล้วก็ตอนนี้เราก็ยังมีเสื้ออยู่เหมือนเดิมฮะ
ครับ มายังไงโชว์หน่อยเสื้อเป็นยังไงนี่คือเสื้อของเรานะครับหนังแมวนะครับตัวละ300 บาทส่งฟรีนะครับนี่มีโลโก้โฟฟันอยู่ตรงนี้เป๊ะหนังแมวเนี่ยตัวสอนสีฟ้าเนี่ยเอางี้นะไปเช็ดรถไปถูรถสีไม่ลอก
ครับผม
สีเนี่ยเอาจริงนะติดเนื้อผ้าเลยแทบจะสกรีนไปกับเสื้อเลย
เออ โอ้โห
นะครับต่อมาก็คือหนังหมีนะครับหนังหมีนี่ตัวละ400 บาทส่งฟรีเหมือนกันนะครับจะเป็นรูป
ครับ
X นะแต่ว่าถ้าเกิดเป็นหอหีบสระอีนี่ไม่ใช่นะไม่ใช่ของเรานะ
อ๋อ ใช่อันนั้นของปลอมนะ
อันนั้นคือคุณแจ๊คเนี่ยขายนอกรอบ
อ๋อครับผม
นะครับแล้วก็มีโลโก้ตรงนี้นะครับเป็นสีส้มนะ
เออ ครับผม
โอเคนะครับประมาณนี้แล้วกัน400 บาทหนังแมว
สวยงาม
300 บาทส่งฟรีกันไป
ครับ ครับผม
หรือถ้าเกิดว่าใครมีกำลังทรัพย์มากพอเนี่ยก็ช่วยเรากด Subscribe กับช่องนี้
ใช่
แล้วก็ช่อง Movie Dog
ใช่
สมัครน้องรักได้เดือนละ50 บาทต่อเดือน
ครับผม
ถ้าเกิดว่าอยากจะให้ราคาเท่ากับเสื้อเนี่ย
ใช่
ก็สมัครไปเลย6 ครั้ง
ครับผม
เท่ากับเสื้อเลย
ครับ
นะครับจะได้เป็นน้องรักเรา
ใช่ฮะ
นะครับอาจจะมีปรับราคาเล็กน้อยนะครับ
อยากติดตามข่าวสารเพิ่มเติมพูดคุยกับเราเนี่ยไปที่
Facebook Fanpage For Fun Club เหมือนเดิมนะครับมาคุยกับเราแต่ผมก็ไม่ตอบหรอกเอาจริงคุณคุยอะไรมาขนาดซื้อเสื้อผมยังไม่ตอบเลย
ครับผม เออใช่
แล้วก็บอกว่าเสื้อขายให้หมดก็ผมก็งงเหมือนกัน
ไม่มีถ้าเกิดเป็นแบบว่าทักแบบสอบถามเสื้อเลยครับผมตอบเลยถ้าเกิดว่าแต่เป็นถาม
โอเค
ปัญหาอย่างอื่นเนี่ยผมไม่ตอบ
อ๋อ
นะฮะขี้เกียจไปหาข้อมูล
ครับ
เขาหาว่าเรามั่วไง
ก็แอดมินมีอยู่แค่2 คนเนี่ย
เออใช่
ผมไม่มีแอดมินคนอื่นนะ
ใช่
โทษอยู่2 คนนี่แหละ
ครับผมมันก็มีแค่นี้แหละ
แต่ว่าถ้าเกิดว่ามีดราม่าเพิ่มเดี๋ยวผมจะสร้างแอดมินอวตารมาอีกหนึ่งแอดมิน
อ๋อ อ่า
เอามารับโทษแทน
โอ้โหหนึ่งแอดมินเนี่ย ก็อย่าลืมนะไปติดตามชุกช่องทางของโฟฟันด้วย
ครับ
วันนี้ก็ไม่มีอะไรฝากแล้ว
ขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายนะ
ไป วันนี้ง่วงนอนนะไม่เต็มร้อยเลย
ทำไมง่วงมึงง่วงได้ยังไงวะฮะเดือนตั้งเยอะตั้งแยะ
วันนี้หนักไงไปวิทยาด้วย
เออว่ะนะฮะเรามีภารกิจเยอะนะ